ส่วนน้ำมันคอมตัวเดิมที่มากับตัวเครื่องนะครับไม่เทออกมันจะเป็นสีแบบนี้ ฝั่ง low อยู่ที่ 40 ฝั่ง high จะอยู่ที่ 200เริ่มมีคราบน้ำขึ้นแล้วนะทุกคน เนี่ย นี่นะทุกคนนี่คือความเย็นที่ได้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่อง KHAK Channel นะครับ เจอกันในรถแบบนี้แสดงว่ารถมีปัญหาอย่างแน่นอนใช่ครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ รถผมไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับ ทุกคนแต่วันนี้ปัญหาเกินเยียวยาจริง ๆ ครับ เพราะผมยื้อเขามานานแล้ว ได้ปีเกือบ2 ปีได้แล้วมั้งครับ ถ้าใครที่ดูคลิปผมช่วงแรก ๆนะครับ จะเห็นว่าผมซื้อน้ำยาแอร์ มาเติมใช้เองตลอดนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปปรึกษาช่างนะครับ ช่างเขาบอกว่าคอมแอร์ของผมเนี่ยจะเสียแล้วนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนซ่อมไม่คุ้ม ต้องเปลี่ยนทั้งระบบล้างใหม่ ครั้งเดียวจบ งบสูงนะครับ ผมตอนนั้นติดปัญหาเรื่องงบ นะครับ ผมก็เลยใช้วิธีซื้อน้ำยาแอร์และเครื่องมือบางอย่างที่จำเป็นต้องใช้เอามาใช้เติมเองไปก่อนนะครับ เพราะผมซื้อติดรถตลอดเวลาเลยนะครับ วันนี้ผมเจอแดดแรงๆเนี่ยก็คือแอร์ drop ความเย็นหายไปเลย แต่ถ้าจอดในร่มเย็นอยู่นะฮะ ผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่คอมแอร์เขาไม่มีกำลังที่จะทำความเย็นให้เราแล้วนะครับ เหมาะเจาะกับการที่ช่วงเวลาที่ผมยื้อมา ผมได้ทำการซื้อเครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ในงานนี้ทั้งหมด ไว้พักหนึ่งแล้วนะครับ พอดีวันนี้เป็นแล้วก็มีโอกาส ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์เองลองดูนะครับ ทุกคนจะได้รู้ว่าการเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยยากง่ายขนาดไหน และทำได้หรือเปล่านะครับ ส่วนสำหรับใครที่จะทำตามผมแนะนำให้ดูคลิป ให้เข้าใจนะครับ ดูซ้ำดูหลาย ๆ รอบ หรือติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่หน้าช่องนะครับ ปรึกษาได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ดังนั้นวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์ว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง ต้องใช้อะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับผม มาครับทุกคนขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ทำการเช็คน้ำยาก่อนนะครับ โดยเราจะมีหัวเกจนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการต่อ สาย เกจนะครับ สายเกจของเราก็ อันนี้เป็น เกจวัดนะครับ ตัวนี้ high ตัวนี้ low นะครับ สาย high เป็นสายสีแดงนะทุกคน สายนี้ นะครับ สาย low จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ ส่วนสายสีเหลืองเป็นสายเติมน้ำยา นะครับ และปล่อยน้ำยาแอร์ก็ใช้สายสีเหลืองเหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลย วิธีการต่อนะครับ <coughs> ผมก็จะต่อสาย high ก่อน สาย high เขาจะมีสองฝั่งนะทุกคน สังเกตว่า สองฝั่งจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ฝั่งที่ เป็นข้องอลักษณะเนี้ยเขาจะมีศรด้านใน ส่วนฝั่งที่เป็นตรงๆแบบนี้ด้านในไม่มีศรดังนั้น ตัวที่ไม่มีศรเราเอาเข้ากับหัวเกจนะทุกคน นะฮะ ไม่มีศรนะครับ เข้ากับหัวเกจ โอเค ร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วหาที่แขวนนะครับ ต่อไปนะครับ ฝั่ง ตัวที่เป็นสายไฮก็นะฮะที่มีหัวสอนเข้ากับตัว หัว ที่ จะเชื่อมต่อกับ ช่อง service ของรถนะครับ หมุนให้แน่นนะครับแน่นเสร็จแล้วปั๊บให้เราหมุนสอนนะครับ สอนด้านในนะครับ ให้เราคลายออกนะทุกคน คลายออกเลย คลายออกไว้ให้สุดนะครับ แล้วก็คลายเข้าไปสุดนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสองหัวนะครับ แล้วเราก็ มาเช็คที่ หัวเกจครับทุกคน ให้เราปิดนะครับ ปิดให้สุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาต่อเข้าหัว service นะครับ ให้เราสังเกตฝาปิดหัว service นะครับตอนนี้เขาจะมีตัวอักษรย่อเป็นตัว S นะครับก็คือ High นั่นเองนะครับแล้วก็อีกฝาหนึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับตัวนี้มีตัวอักษรตัว L นะครับ L ก็คือ low นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเปิด ฝาแล้วต่อ หัว service กันเลยครับผม สีแดงเข้าไปที่หัว service เลยนะครับ ก็คือเวลาใส่กดตัวนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยกดขึ้นมาแล้วให้กดลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดนะครับใส่ไว้เฉยนะครับ หลังจากที่เรากดลงไปแล้วเราก็ทำการ กดหัววาล์วลงไปได้เลยครับผม เพื่อเช็คแรงดันนะครับ ทั้ง low และ high นะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ การปล่อยน้ำยาทิ้งเราจะต้องใช้ผ้าห่อไว้นะครับ น้ำยาและแรงดันออกหมดแล้วนะครับทุกคน นะครับจะเป็นอย่างนี้ เมื่อน้ำยาหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปถอดคอมเพรสเซอร์นะครับ คือคอมจะอยู่ด้านล่างนะครับทุกคน ไปแก้บล็อกเบอร์17นะครับผม นะครับออกนะครับผม แล้วก็ดึง นี้ออกนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะเวลาที่เราไขขันน็อตตัวนี้นะครับ เบอร์12นะครับทุกคน ไปนะครับทุกคนเราก็จะ คลายน็อตด้านล่างนะครับ เปิดพลาสติกตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาคอมแอร์ลงด้านล่างนะครับ ครับแล้วก็ได้ถอดตัว บังลมแอร์ออกแล้วนะครับ ก็ต้องขันน็อต2ตัวนี้นะครับออก อาจจะมีบางช่วงบางตอนหายไปนะทุกคนจะเห็นว่าน้ำหยดฝนตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาถอดสายพานกันครับ นะครับ ผมจะนะฮะแล้วก็ดันแล้วก็ ปลดสายพานออกนะครับ นี่ ครับต่อไปเราก็คลายน็อต ออกถอดน็อตออกได้เลยนะครับ2ตัวบนด้วยเพราะว่าคลายไปแล้วเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ลองเทน้ำมันเก่าออกดูก่อนนะครับ นี่เป็นขวดนมเด็กนะครับผมต้องการที่จะเอามาวัดดูซีซีเฉยๆนะครับ เดี๋ยวลองเปิดด้านข้างเทดูก่อนครับ เติมด้านข้างกันครับ นะฮะของเดิมที่ออกมาประมาณ120 ซีซีนะครับ สีก็ไม่ได้ดำนะทุกคน ถ้าเป็นสีแบบนี้ผมไม่ต้องล้างระบบใหม่นะครับก็คือเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์เข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามา ลองดูน้ำมันคอม ตัวใหม่ดูนะครับว่าทางร้านเขาเติมน้ำมันคอมมาให้มากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ขอแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เองนะครับเราจะต้องทำการตวงน้ำมันใหม่นะครับ เราใช้เป็น น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะเดนโซ่นะครับเบอร์8เดี๋ยวเรามาตวงไว้ก่อนนะครับส่วนน้ำมันคอมตัวเดิมที่มากับตัวเครื่องนะครับไม่เทออกนะมันจะเป็นสีแบบนี้ ครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ล้างนะผมไม่ได้ใช้น้ำยาล้างผมจะใช้เป็นน้ำมันล้างเลยนะครับ เดี๋ยวจะตวงไว้ก่อนนะครับเอาสัก160 ซีซีนะครับ ประมาณนี้ครับ160 ซีซี และส่วนที่เหลือ เราจะเอามาทำการล้าง ตัวน้ำมันตัวเดิมออกนะครับ เทน้ำมันทิ้งได้เลยครับผม แล้วก็มาเติมได้เลยครับผม เรียบร้อยนะครับล็อกน็อตได้เลยแต่ก่อนล็อกเช็ค O-ring ด้วยนะครับ O-ring หัวน็อตระวังหายนะครับ เอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับ โอเคนะครับ ถอดกันใส่เหมือนกันนะครับแต่ต้องอาศัยไฟนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้มืดละฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ จะมีที่รับวางคอมอยู่นะครับเวลาเรายกไปให้เอาเข้าวางตรงนี้นะครับสองฝั่ง เขาจะมีลิ้นออกมารับจะได้ไม่หนักมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นเลยครับผม ให้เนี่ยให้มันวาง เกยแบบนี้ครับจะได้ไม่หนักมากนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการสอด น็อตเข้าไปเลยครับผม ก็ใส่2ตัวล่างไว้ก่อนนะครับ ให้เขย่าได้นะทุกคน หมุนน็อตตัวด้านล่างเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาล็อกด้านบนเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราล็อกน็อตตัวล่างตัวบนเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาใส่สายพาน นะครับ จัดให้ดีนะครับให้ลงร่องดีๆนะครับอย่าให้ปีนร่องอยู่นะครับ พอเราทำการเช็คแล้วว่ามันลงร่องเรียบร้อยนะครับให้เราปล่อยตัวตึงสายพานนะครับ ค่อยๆปล่อยนะครับแล้วก็เช็คดูด้วยว่าลงร่องดีหรือไม่นะครับ รถผมนะครับเป็น Chevrolet aveo นะครับปี 09 เนาะ เกียร์ธรรมดาเนี่ย น็อตต้อง เป็นขนาดนิ้วหนึ่งนะครับถึงจะใส่ได้นะครับ อย่างตัวที่ให้มาเนี่ยจะเป็นตัวสีเงินนะครับตัวนี้เลยฝั่งขวามือนะครับฝั่งซ้ายเป็นตัวที่ผมซื้อมาใหม่นะครับผมซื้อมาแหวนตัวหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้อยากจะแนะนำนะครับถ้าใครซื้อคอมเพรสเซอร์มาแล้ว ไม่ได้ถอดน็อตตัวเดิมออกจาก คอมเพรสเซอร์ตัวเก่านะครับ ก็หาซื้อน็อตตัวนี้ก็ได้ครับ โอเคนะทุกคนหลังจากที่เรา ล็อกน็อตคอมเพรสเซอร์แอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่าสายยังอยู่ในสภาพโอเคนะครับเราก็ต่อหัว service เลย ไม่ว่าจะเป็นด้าน low หรือด้าน high นะครับ แล้วก็หมุนศรลงไปนะครับ เปิดเข้าไปให้ศรเขากดลงไปที่หัวศร หัว service นะครับหลังจากนั้นมาให้เรามาดูตรงนี้ครับสายสีเหลืองนะครับให้เราเอาไปเข้ากับเครื่อง vacuum ได้เลยนะครับ หมุนน็อตหมุนให้แน่นนะครับเช็คทุกตัวนะครับหลังจากที่เช็คเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำการเปิดวาล์วเลยครับทีนี้ เปิดวาล์วไปเลยนะครับ โอเคหลังจากที่เราเปิดวาล์วแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า อากาศยังไม่ถึงติดลบนะครับเราต้องการที่จะ vacuum เอาอากาศออกให้หมดให้ลงมาถึงติดลบ30นะครับตอนนี้เขาอยู่ที่0ไม่ว่าจะเป็น low หรือ high นะครับ เปิดเครื่อง vacuum แล้วครับ นะครับทุกคนจะเห็นว่า เข็ม เขาจะตีลงเรื่อยๆนะครับ ฝั่ง low และฝั่ง high วิ่งลงต่ำแล้วจะติดลบแล้วนะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ผมจะ vacuum ทิ้งไว้สักประมาณ15 นาทีแล้วกันนะครับ แล้วเราจะมาดูกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราผ่านไปแล้ว 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวเกจนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเกจลงไปที่ศูนย์แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น low หรือ high นะครับ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเรามาปิดถอดกันเลยครับผม ปิดตัวเกจนะครับปิดเกจปิดให้แน่นนะครับผม โอเค หลังจากที่ปิดเกจแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเครื่อง vacuum ได้เลยนะครับ โอเค แล้วเราก็มาดูเกจนะครับ เข็มจะต้องไม่ตีคืนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ ว่าเข็มจะดีดคืนมาอยู่ตำแหน่งศูนย์ไหมนะครับ ต้องติดลบแบบนี้นะครับ ทุกคนเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผ่านไป 30 นาทีเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะครับ ใบมันโกหกเลยนะครับอ่ะนะครับ สรุปว่าเกจวัดของเราทั้ง low และ high นะครับ ไม่ดีดกลับนะครับนั่นแสดงว่าเติมน้ำยาแอร์ต่อไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการถอดสายสีเหลืองออกนะครับ อาจจะ บุบวาบบุบวาบนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ถ่ายคนเดียวเนาะ เสร็จแล้วก็เอาลงครับผม แล้วเอาถังแอร์กันไปแทนนะครับทุกคน นี่ นะครับ ต่อสายสีเหลืองนะครับ เข้ากับถังแอร์นะครับ แน่นๆนะครับทุกคน แล้วก็หาที่ตั้งให้ดีนะครับ โอเค ผมตั้งไว้บนหลังแบตเนาะ ครับ เสร็จแล้วก็ทำการเปิดน้ำยาแอร์ได้เลยนะครับ มัน2-3 รอบนะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาทำการไล่อากาศออกจากสายสีเหลืองนะครับ ส่วนเกจวัดของผมเนี่ยตัวเกจผมจะมีที่ปล่อยอากาศครับคือตรงนี้ ถ้าใครไม่มีก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน เสร็จแล้วก็ทำการกดประมาณ 2-3 วิ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพื่อไล่อากาศออกจากสาย สีเหลืองนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะทำการเปิด น้ำยา เข้าทางฝั่งที่เป็น ไฮนะครับ ขณะนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องรถนะทุกคน โอเค จะเห็นว่าเกจวัดเขาจะดิ้น ก็เปิดเปิดปิดปิดนะครับ เปิดเบาๆนะครับอย่าเปิดแรงนะ เปิดนิดเดียว เปิดไปเรื่อยๆนะครับ สังเกต ฝั่ง low ด้วยครับ ฝั่ง low เขาจะเริ่มตีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมจะเปิดเบาๆไปอย่างนี้นะครับทุกคน เปิดเปิดปิดปิดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้จะสังเกตว่าผมเปิดอยู่นะครับ จะสังเกตว่าเข็มไม่กระดิกแล้วนะครับ นะ ทั้ง low และ high จะไม่กระดิกแล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราปิดให้ดีทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องรถกันนะครับ ก่อนไปสตาร์ทเครื่องรถก็ทำการตรวจสอบก่อนนะครับว่า ห้องเครื่องเรามีอะไรที่น่าจะตกหล่นไหมสายดูอะไรอย่าให้ติดสายพานนะครับทุกคน ก่อนสตาร์ทเครื่องรถของผมจะขอเป็นเปิดประตูแล้วกันเพราะว่าผมจะเดินเข้าหยิบ เข้าหยิบออกตลอดเวลานะครับ บางคนถ้า นั่นแค่รถกระจกลงก็พอแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปสตาร์ทเครื่องรถกันเลยครับผม เช็คเกียร์ก่อนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทเลย สตาร์ทเครื่องรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดพัดลมเลย ไปที่เกียร์4นะครับ เปิดปุ่ม AC นะครับ แล้วก็เปิด ให้คอมแอร์ทำงานเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยน้ำยาข้างนอกกันครับผม เช็คด้วยนะว่าคอมแอร์ได้ทำงานหรือยังนะครับ ตอนนี้คอมแอร์ผมทำงานเรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า สายพานเขาหมุนแล้วนะครับ หรือว่าดูที่เกจตัวนี้ก็ได้ครับ จะเห็นว่าเกจเขาตกลงจาก ตอนแรกเนาะที่เราเติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับ ดังนั้นเรามาเปิดเติมน้ำยาแอร์สำคัญนะครับ ตรงนี้อันตรายมากนะครับ เราต้องเปิดในฝั่งที่เป็น low เท่านั้นนะครับ high ห้ามแตะเลยนะทุกคน เราจะเปิดเปิดปิดปิด เปิดเบาๆนะทุกคน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สังเกตฝั่ง ที่เป็น high ด้วยนะครับ เข็มเขาจะขึ้นเรื่อยๆ ไม่ควรเกิน 250 นะครับ ส่วนทางด้าน low นะครับ เติมอยู่ในระหว่าง 30-40 psi อย่าให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันเกินที่กำหนดไว้นะครับ สมมุติว่าผมเติมด้าน low อยู่ประมาณ 35 ด้าน high อยู่ 210 อย่างเงี้ยก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เราก็ไปดูความเย็นว่าลงต่ำสุดอย่างที่เราต้องการหรือยังนะครับ ตอนนี้ฝั่งความร้อนผมก็จะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 200 แล้วครับ ฝั่งนี้จะเอาอยู่ประมาณ 30 psi นะครับ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิด้านในผู้โดยสารก็อยู่ที่ 19 แล้วนะครับ เริ่มลงแล้วนะทุกคน โอเค ท่อที่มีนี่ก็มีความชื้นแล้วเห็นไหมฮะ จับได้เฉพาะตัวที่เป็นฝั่ง low นะครับ ฝั่ง high ห้ามจับเด็ดขาดนะท่อละ high นี้จะร้อนมากนะครับ ถ้าความเย็นมันยังไม่ถึงจุดที่เราต้องการนะครับ เราก็ยังสามารถเติมน้ำยาเพิ่มเข้าไปอีกได้นะครับ แต่อย่าให้มันเกิน 40 psi นะครับ ส่วนฝั่ง high ก็อย่าให้มันเกิน 250 ก็พอครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ให้เร่งเครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ 1,500 รอบนะครับ อาจจะมีทั้งเสียงในฟิล์มและนอกฟิล์มนะครับ โอเคครับ น้ำยาเติมเต็มแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณ30นิดๆนะครับ ส่วนโลก็ไม่เกิน250นะครับ แต่อยู่ที่200ขึ้นนะครับ น้ำยาในระบบเต็มแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปปิดประตูรถได้เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าไอ้น้ำขึ้นจับเต็มแล้วนะครับ แล้วก็มีหยดลงด้านล่างด้วยนะครับ ทุกคน ตามท่อนะเนี่ยฮะ เปียกแล้วนะฮะแล้วก็ ดูครับเนี่ยฮะความเย็นมาเต็มที่นะครับ ช่ำๆกันเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ว่าความเย็นจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะฮะมาดูความเย็นกันนะครับ เรื่องเครื่องอยู่ประมาณ 1,500 รอบ ถึงเกือบ 2,000 รอบนะครับ ประมาณ 10 ผมก็น่าจะพอนะครับ เอา 10 หรือ 9 ประมาณนี้กำลังดีนะครับ นี่ก็เย็นฉ่ำนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมปล่อยให้มัน เดินเครื่องไปแบบนี้ก่อนนะครับ ให้แอร์เขาทำงานก่อนนะฮะ แต่จริงๆ10สำหรับผมก็ถือว่าเย็นมากแล้วนะครับเห็นไหมครับ น้ำหยดกันเลยนะครับ น้ำนองแล้วนะฮะ เดี๋ยวปล่อยให้รถเดินเครื่องไปสักพักนะครับโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรา เดินเครื่องปล่อยน้ำยาครับไปสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ไฮนะครับฝั่งไฮจะอยู่ที่200ประมาณ210นะครับ แล้วก็ ส่วนฝั่ง ที่เป็นฝั่งโลนะครับก็อยู่ประมาณ30นิดๆนะครับ30นิดๆ40 PSI นะครับ ผมว่าน้ำยาแอร์ระดับนี้กำลังพอดีเดี๋ยวเราไปดูความเย็นด้านในนะครับ ว่าความเย็นฉ่ำหรือยัง นี่นะครับ อยู่ที่9สำหรับเครื่องเดินเบา รอบเดินเบาปกตินะครับ ก็ถือว่าโอเค อันนี้ผ่านแล้วนะทุกคนถือว่าคอมแอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวเราไป เก็บอะไรกันเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ความเย็นตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็ทำการเช็คหัวเกจปิดให้ เรียบร้อยนะครับ ปิดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราก็ทำการมาปิดตอน สาย โลนะครับ ก็คือหมุนตัวสอนขึ้นมาก่อนนะครับทุกคน ขึ้นมาก่อนครับ หลังจากที่เราปิด หมุนปิดสอนเรียบร้อยฝั่งโลก็เช่นเดียวกันครับต้องปิดสอนก่อนครับ โอเคเมื่อปิดสอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมปิดถังน้ำยาแอร์นะครับ นี่แหละ ปิดถังเสร็จแล้วนะฮะให้เรา ทำการถอดสาย แอร์ไว้เลยนะครับ ค่อยๆเปิดนะครับผม เพื่อให้ น้ำยาแอร์ที่ค้างสายออกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทำการถอดได้เลย หลังจากที่เรา ปลดถังปลดสายสีเหลืองออกจากถังแอร์เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการ ถอดสายได้เลยนะครับผม แล้วก็ เช็คหัวสอนนะครับว่ามีการรั่วไหม ไม่มีรั่วซึมเราก็ปิดได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็เป็นอันจบ สิ้นนะครับภารกิจนะครับผม สำหรับใครที่ กลัวซื้อไม่ตรงรุ่นใต้คลิปวิดีโอของผมนะครับตรงที่มีคำว่าเพิ่มเติมเล็กๆนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วจะมีรายการสินค้าที่ผมซื้อมาใช้ในงานเนี่ยทั้งหมดผมแนบลิงก์ไว้ให้อุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมใช้นะครับ ผมจะแนบไว้ให้หมดเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณสำหรับท่านที่ดูคลิปจนจบสำหรับวันนี้จากกันไปแล้วครับผมสวัสดีครับ